เป็นการกระทำที่เลวร้ายมาก ไอ้ประเภทว่านักโทษ VIP ได้นอนฟูบหนากว่าเขาเนี่ย
อืม
ยังพอที่จะ ก้อมแก้มไปได้
อืม
ได้กินอาหารดีกว่าเขาเช่นมีการสั่งของจากภายนอกสั่ง KFC สั่งพวกอะไรมากินก็พอนั่นได้แต่ว่าการที่ทำให้คุกกลายเป็นซ่องให้เรือนจำพิเศษกรุงเทพจัดเป็นสถานที่ปาร์ตี้
อืม
เซ็กกรุ๊ปอย่างนี้ผมว่ามันเลวร้ายที่สุดนะมันเลวร้ายเกินกว่าที่จะ
อืม
สามารถบรรยายได้
อืม
ดังนั้นเนี่ยกรมราชทัณฑ์เนี่ยวิธีจะเรียกศรัทธามีทางเดียวนะ คือจะต้องรีบสอบสวนแล้วก็ลงโทษ เจ้าหน้าที่ทั้งหมดเนี่ย10 กว่าคนเนี่ย
อืม
ว่าเรื่อง นักโทษVIP หรือนักโทษเทวดากรณีคุณทักษิณก็ว่าอัปยศแล้วมาเจอเรื่องจีนเทาเนี่ย
อืม
อัปยศยิ่งกว่าหลายร้อยเท่าทวีคูณ
อืม
แบบนี้ผมว่า อยู่เฉยไม่ได้ครับทั้งรัฐมนตรียุติธรรมทั้งปลัดยุติธรรมทั้งอธิบดีกรมราชทัณฑ์เรื่องนี้ต้องเอาให้มันเร็วแล้วก็ทำให้มันมีผลอย่างเร็วที่สุด
อืม
อย่างน้อยก็ต้องสอบสวนเสร็จต้องให้ออกจากราชการไว้ก่อนแล้วดำเนินคดีอย่างรีบด่วนที่สุดนะครับ
อืม
นั่นคือสิ่งที่จะทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยนี่มั่นใจได้ว่า ข้าราชการเราเนี่ยยังมีสีขาวอยู่ไม่ใช่เป็นข้าราชการสีเทาเป็นสีดำไป
อืม
ประเทศมันจะอยู่ไม่ได้นะครับ